สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออสทุกคนด้วยต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะกลับมาพบมาเจอกับครูออสคนสวยแล้วก็ผู้ช่วยคนเก่งนะคะ พี่หนอนแก้วนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
เดินทางเข้าสู่วันที่สี่แล้วนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าโลกสวยด้วยมือเราวันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วนะคะ เตรียมในเรื่องราวของประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมแล้วเราตามพี่หนอนแก้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
วันนี้เรามาดูประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ
ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม เรามาดูอย่างแรกกันนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ ดิน ดินเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีประโยชน์มากมาย ดินใช้ในการเพาะปลูกและก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พืชเจริญเติบโตนะคะ ดินสามารถนำมาใช้ทำเครื่องปั้นดินเผา เป็นของใช้ต่างๆ ไว้ใช้ในครัวเรือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ ดินยังเป็นแหล่งที่ช่วยดูดซึมน้ำด้วยนะคะเด็กๆ น้ำเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีประโยชน์ต่อตัวเราคือ ใช้ดื่มและใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น อาบน้ำ ล้างรถ ล้างหน้าแปรงฟัน น้ำใช้ในการทำการเกษตร ทำสวน ทำไร่ นอกจากนี้ น้ำยังถูกใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ใช้น้ำในการผลิตพลังงานไฟฟ้า เรียกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ และน้ำยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำต่างๆด้วยนะคะ อากาศเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ และเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา มีความสำคัญกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ ล้วนแต่ต้องการอากาศในการหายใจนะคะเด็กๆ ป่าไม้ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ เป็นแหล่งผลิตอาหาร พืช สมุนไพร และยังสามารถนำไม้มาใช้ทำเป็นสิ่งของต่างๆ ใช้ในครัวเรือนด้วยนะคะ และป่าไม้ยังช่วยสร้างสมดุลให้แก่สภาพแวดล้อม เช่น เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และบรรเทาความรุนแรงของลมพายุด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะคะเด็กๆ เช่น บ้าน วัด รถ เสื้อผ้า และก็รวมถึงสิ่งอื่นๆด้วยนะคะ มนุษย์เราสร้างขึ้นเพื่อสนองความต้องการของตนเอง ช่วยให้มนุษย์เราดำรงชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย และช่วยอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตนะคะ
วันนี้นะคะเด็กๆของครูออสทุกคนก็ได้รู้จักในเรื่องราวของประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่คู่กับเราไปนานๆด้วยนะคะ แต่อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะครูออสเคยบอกแล้ว เมื่อมีประโยชน์ก็ย่อมมีโทษนะคะ ดังนั้นพรุ่งนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วนะคะ ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของโทษของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ จะมีโทษอย่างไรก็ ขอให้เด็กๆรอติดตามกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วจะต้องลาเด็กๆไปก่อนค่ะ เรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่หนอนแก้วขาลาเด็กๆกันได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ